น้องเร็ว อ้าวพี่คะ จริงๆหนูต้องออกก่อนนะคะ เอ้าว่าไงเหรอเธอ อ้าว ขอโทษนะแอนนิทรอน คือว่าฉันลืมน่ะ ไม่เป็นไร เอ๊ะเธอว่าแต่ว่า ใบตั๋วเนี่ยกี่บาทเหรอ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวฉันเตรียมตังค์ก่อนนะ ไม่มีตังค์อ่ะอดละกัน เอ้า <laughs> เธอเธอจะไปไหนหรอ อืมฉัน จะไปเที่ยวน่ะ ไปเที่ยวที่ไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปด้วยไหม ไม่ต้องอ่ะ ฉันไม่ได้ไปเที่ยวไม่เชิงไปเที่ยวแบบไปซื้อของช้อปปิ้งหรอก ก็แค่เดินที่สวนสาธารณะชมไม้ชมวิวนี่แหละ หรอหรอหรอ เธอเธอมีมือถือด้วยหรอ มีสิ อืมหรอฉันไม่มีอ่ะอยากมีบ้างจัง โอ้ยอิจฉาจังเลยนิชาเขามีมือถือด้วยไงอ่ะ แถมนิชายังมีกิฟต์อีกด้วยเสื้อเขาก็สวยสวยถุงเท้าเขาก็ยังเป็นคู่อีกด้วย สู้ถุงเท้าฉันไม่ได้หรอก เฮ้ย ฉันหยิบผิดคู่อ่ะฉันรีบออกมากเลยอ่ะ โหเธอไม่ต้องอิจฉาหรอกมันก็เป็นแฟชั่นนี่นี่ถุงเท้าคนละข้างกันน่ะ โอ้ยโทษแต่มันน่าเกลียดเราอิจฉาจัง แถมเขายังมีเสื้อยืดสวยๆด้วยอ่ะ ฉันนะเสื้อสเวตเตอร์รูปแมว เป็นของมือสองมาจากแม่ฉันได้มาจากแม่ตอนที่แม่ฉันใส่ไม่ได้แล้ว โหเธอไม่ต้องมาอิจฉาฉันหรอก โอ้ยก็ได้ นี่ไปซื้อดอกไม้กันเถอะทิก้าเธอจะไป เที่ยวกันเหรอเราไปไหมไม่ต้องอะถ่ายรูปกันไหม อืม ไม่ดีกว่า งั้นเดี๋ยวเธอรอก็ได้ฉันจะถ่ายรูปรอคลิปนี้ก่อน ยิ้มนะคะ <laughs> สวยงามมากเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณครับ อืมรูปสวยนะเนี่ย มาเลยค่ะนั่งก่อนเลยนะคะเธอถ่ายกี่คนเหรอคะ เออแค่หนึ่งคนนะคะ โอเคจ้า เอาแบบไหนจ้าสีนะใช่จ้ะ เอาติดหัวพี่อีกด้วย เออโยนทิ้ง อ่ะสามสอง เออนี่นะจ๊ะ หนูไม่เอาได้ไหมพี่เออแล้วแต่ ใส่อิโมจิก่อนนะจ๊ะน้อง อย่างนี้นะ ค่ะขอบคุณค่ะกี่บาทคะ เออไม่ต้องจ่ายแล้วกันเอาทำไมพี่ น้องอะลูกค้าประจำมาขายบ่อยบ่อยบ่อยพี่ก็ไม่ต้องจ่ายหรอก เออไหนๆก็ไม่จ่ายแล้วหนูพาเพื่อนมาจ่ายด้วยได้ไหมเอ้ยพาเพื่อนมาได้ไหม อุ้ยได้อยู่แล้วพี่เนี่ยไม่เก่งเรื่องราคาหรอกพี่อยากให้แต่ละคนนะมีรูปที่สวยงามเฉยๆพี่ไม่อยากได้เงินหรอก อ้าวแล้วที่จูจ่ายไปแล้วก่อนก่อนนะ ก็นั่นแหละพี่ขายอ่ะมาแล้วน้องมานั่งเลยนะคะยิ้มหวาน ยิ้มก่อนน้อง อ่ายิ้ม สวยมากเลยจ้าไป ที่พี่นั่งรออย่างนี้แหละ นี่เดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้มาก่อนนะโอเค อิจฉาจังลูกค้าประจำไม่ต้องเสียเงินด้วย แถมเขามีน้องอีกด้วยฉันอิจฉาฉันมีแต่พี่ฉันไม่มีน้อง รับเลยครับ เออรับน้ำค่ะเธออยากกินน้ำไหมหรอเดี๋ยวเราเลี้ยงไหม เฮ้ยไม่ต้องหรอกเราเกรงใจแล้วไม่กินอ่ะ เออนั้นพี่หนูเอา เนี่ยอะไรนะ น้ำเขาเรียกว่าอะไรพี่ แป๊บหนึ่งน้ำฟักทองใช่ไหม ใช่ค่ะพี่โอเค เดี๋ยวราคา สิบบาทโอนนะค่ะโอนค่ะสแกนปิ๊บ โอเค น้ำเย็นฉ่ำๆไหมนะ ค่ะพี่ อร่อย ไปซื้อดอกไม้ไหม โหซื้อหลายร้านจังเลยอ่ะ พ่อแม่เขาไม่ว่าเหรอเนี่ย ดอกไม้หลายกี่บาทเนี่ย เออสวัสดีครับจะมาซื้ออะไรบอกลุงเลย เออลุงคะ หนูขอซื้อดอกไม้หนึ่งช่อค่ะ ดอกอะไรเหรอหนึ่งช่อ ลุงรู้แล้ว ไอเนี่ยดอกเนี่ยลุงที่หนูชอบซื้ออะ จะซื้อไปทำไม เออซื้อไปวางแจกันน่ะ เออเหรอ ใช่ลุง ลองใส่ในกระถางไหม ไว้ ตายแล้ว เดี๋ยวลุงลองใส่ในกระถางหน่อย เอ้า แปลกๆเนอะโอ้ย อ่ะลุงทำให้แล้ว เจอกระถางลุงไหม ไม่ค่ะ ทำให้ขวดได้ไหมคะ <laughs> ขอบคุณนะคะลุงจ้า ลุงลุงลุงว่าไง ช่อละกี่บาทนะ เออร้อยบาทเนี่ยอ๋อค่ะลุง ขอบคุณนะคะ นี่ แอนชอนว่าไง ซื้อไหม ไม่ต้องอ่ะเราเกรงใจ โหใจดีขนาดนี้มิจฉาได้ไงเนี่ยเลี้ยงให้ตลอด ก็เกรงใจเนาะอิจฉาจัง หวยเธอน่าอิจฉามากฉันรู้นะ ไปกลับบ้านกันเถอะเอ้า นี่เธออยากมาบ้านเราไหม เออ ก็ก็ได้ เธอ เดี๋ยวเราจะพาเธอไปหาพ่อแม่ด้วย โอเค แล้วพี่เธอไปไหนอ่ะ พี่ฉันน่ะเหรอ พี่ฉันไปเรียนพิเศษน่ะ แล้วทำไมเธอไม่เรียนด้วยอ่ะ อ๋อ ฉันไม่อยากเรียนอ่ะ เอ้าทำไมเธอไม่อยากเรียนอ่ะ อืมฉันเบื่อ แล้วพี่เธอเรียนวิชาอะไรหรอ พี่ฉันน่ะเหรอ พี่ฉันเรียน วิชาเออเออ เรียนวิชา อังกฤษล่ะ แล้วพี่เธอมาสอนเธอไหม ไม่อ่ะ อ้าวแล้วทำไมเธอไม่บอกให้เขามาสอนเธอล่ะ ก็ฉันไม่อยากให้เขาสอนนี่แหละ เธอชื่อแอนนิทรอนแล้วพี่เธอล่ะ แอนนิทรู แอนนิทรู ใช่แอนนิทรู ไปนั่งไฟฟ้ากัน โหนิชาบ้านเธอมีลิฟต์ด้วยเหรอแถมข้างในลิฟต์ยังมี ที่ฟังเพลงอีกด้วย มีที่นั่งด้วยแหละ โหเธออิจฉาเนี่ย ใครมาบ้านเธอนี่ต้องอิจฉาแน่ ทำไมอ่ะ โหบ้านเธอมีลิฟต์อะดูดิโหโห ดูห้องอลังการงานสร้างมากเลยอะ ฮะทำไมหรอ สวยอะโหยน่าจะแพงน่าดูไม่แพงฉันสร้างเองมากับมือฉันไม่ต้องเสียตังค์เลย ฮะ ใช่ โอ้ยอิจฉาจังเลยอะอยากมาบ้านอยู่ทุกวันเลย เวอร์ แต่ก็ได้นะเอ้ยจริงเหรอมาเล่นน้ำบ้านเธอเลยนะ เออได้ แต่อย่าทำของพังแล้วกัน เข้าใจแล้วจ้ะบ้านเพื่อนอะเนาะใครจะทำพัง เอ้าไม่แน่ <laughs> เวทฉา อ้าว หวัดดี เอ้าเอ้า หวัดดีแอนนิทรอน แล้วพี่แอนนิทรูล่ะ พี่แอนนิทรูเหรอพี่แอนนิทรูน่ะ เขา อืม ไปเรียนพิเศษน่ะ อ๋อเหรอ อ๋อ อ้าวแล้วเธอมีพี่สองคนไม่ใช่เหรอ แอนนี่ทรูแล้วแอนนี่ทรีล่ะ พี่แอนนี่ทรีเหรอพี่แอนนี่ทรีก็ไปดูหนังกับเพื่อนน่ะ อิจฉาเหมือนกันนะฉันอิจฉาพี่สองคนเลย ไหนเธอบอกว่าเธอไม่อยากเรียนกับ พี่คนแรกเหรอฉันก็อิจฉานะที่เขาได้ความรู้มากกว่าฉันน่ะ อ้าวแล้วทำไมเธอไม่เรียนบ้างก็ไม่อยากเรียนไงฉันก็บอกไปแล้ว เลิกผ้า อืมฉันให้เธอนะไม่ไม่ต้องเอาไปไว้ที่บ้านก็ได้ฉันไม่มีที่ไว้หรอก อิจฉาบ้านเธอใหญ่อะ บ้านฉันเล็กนิดเดียวบ้านเธอมีกี่ชั้นสอง โหบ้านฉันมีแค่หนึ่งชั้นเอง บ้านเธออยู่ใกล้ไหม ใกล้แค่แบบต้องเดินข้ามถนนมานิดเดียว เอาเหรอนั้นไว้วันหลังฉันไปบ้านเธอบ้างสิอุ้ยอย่าเลยบ้านฉันน่ะของไม่เยอะเหมือนบ้านเธอหรอกไม่น่าดูด้วย โหเธอบ้านไม่ต้องทำอลังการเหมือนเราก็ได้บ้านแค่อยู่ได้ก็พอแล้ว อ๋อแต่ว่าไม่สวยอะ เลิกพูดถึงเรื่องบ้านเถอะเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปหาพ่อแม่ เค พ่อแม่เธอน่ะชื่ออะไรหรอ อุ๊ยฉันมีดอกไม้ พ่อแม่ฉันน่ะเหรอแอนนี้กับ แม่ฉันชื่อว่าแอนนี้กับพ่อชื่อว่าแอนตี้ อ๋อแล้วอยู่ๆก็กลายเป็นแอนนิทรอนเลยเหรอทำไมพ่อแม่เธอถึงต้องชื่อแอนนิทรอนล่ะ เพราะว่าพ่อแม่ฉันน่ะเล่นเกม Roblox ไงล่ะ หุยน่าอิจฉาจังเลยอ่ะชื่อเธอเพราะมากเลยฉันชอบเล่นเกมนั้นอยู่นะ <laughs> อ๋อฉันว่าไม่ค่อยดีอะมันไม่ค่อยโหลเท่าไหร่ โหสู้ฉันไม่ได้หรอกนิชาโหลจะตายไป เออนั่นสิ เฮ้ยคิก้าพูดเออได้เหรอใช่มันก็คล้ายๆเลยเออไง <laughs> หวยโหลต้าขำเลยแปลกๆ นี่แม่ฉันแล้วพ่อเธอล่ะ อ๋อพ่อฉันน่ะเหรอสงสัยพ่อฉันน่าจะใน นั่งเล่นเกมพับจีอยู่ในห้องน้ำละมั้ง แล้วก็ไปดมจิ้งจกเหรอ ดมจิ้งจกอะไรล่ะไปดูจิ้งจกสิ จิ้งจกอัพแออัพแอทำไมเสียงจิ้งจกเป็นแบบนั้นล่ะ ไม่รู้อ่ะ โหแม่เธอทำขนมมาเนี่ยใช่ อิจฉาจัง แม่เธอทำขนมอ่ะขอลองชิมบ้างสิว่าอร่อยหรือเปล่าหวยฝีมือแม่ฉันนะต้องอร่อยอยู่แล้ว โหยเสียงดังเลยนักหนาเนี่ย พ่อจะเล่นเกมดูจิ้งจก อ่ะเจ้ย เออก็เล่นไปแช่ ฉันก็แค่คุยกับเพื่อนโลกอะอยากมาคุยใช่ไหมล่ะ เออเออสวัสดีครับ เออนี่พ่อเธอเหรอทำไมหน้าเคร่งเครียดจังเลยอะคิ้วขมวดอะ สู้พ่อฉันไม่ได้ฉันอิจฉาพ่อเธอจังคิ้วขมวดตลอดเลยพ่อฉันนะยิ้ม อย่างนี้ตลอดเลยอะ เรื่องนี้นะเรื่องอิจฉาอืมใช่พ่อฉัน <laughs> วันๆไม่ทำอะไรหมดจะขำอะ <laughs> ว้ยพ่อจะไปเล่นเกมแล้ว เออเล่นก็เล่นไปเซ น้องโรซ่า ค่ะค่ะคุณแม่ น้าอยู่นู่นนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ นี่เธอ ไอนิทอน ว่าไง บ้านเธอเลี้ยงแมวไหมไม่อะเลี้ยงอะไรอะ เลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ เฮ้ยจริงเหรอน่ารักไหมอะ ไม่รู้อะ ก็แบบไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ อ้าว ซื้อ ชื่ออะไรอะน้องแฮมสเตอร์อะ อืมแซนด์วิชน่ะ เลี้ยงกี่ตัว อืมสองตัวตอนนี้มันกำลังจะมีลูกชื่อแซนด์วิชกับทาโร่ อ๋อ เธอคิดยังไงถึงจะเลี้ยงมันน่ะ อ๋อฉันก็ใช้สมองคิดไงอ่ะเจ้ย ไม่เธอคิดยังไงแบบถึงจะไปซื้อมาเลี้ยงอ่ะ อ๋อ ฉัน เห็นเพื่อนสนิทฉันน่ะ เพื่อนสนิทเธอคือใคร ฮะอะไรนะ เพื่อนสนิทเธอคือใคร เอ่อไม่รู้สิหมายถึงเพื่อนบ้านนั่นแหละ อ๋อ เขาเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ชื่อว่า ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิสี่พยางค์เลยเหรอ ใช่แต่เขาเรียกสั้นๆว่ามะลิ ฉันก็เลยตั้งชื่อเป็นอาหารเหมือนกันชื่อว่าแซนด์วิชกับทาโร่ ฉันกะว่าถ้ามันมีลูกจะตั้งชื่อว่าพิซซ่านะโหเธอบ้านเธอเป็นร้านอาหารแล้วมั้งเนี่ย <laughs> แต่ไงฉันก็ยังอิจฉาพวกเธออยู่ดีอะ เธอจะอิจฉาทำไมบ้านเธอเลี้ยงแฮมสเตอร์ตั้งหลายตัวสามตัวแน่ สองตัวมันมันแค่กำลังจะมีลูก เออนั่นแหละ โหใช่น่าอิจฉาจะตาย เธอฉันอิจฉาเธอเธอยังอิจฉาฉันอีกเหรอก็เธอเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์อ่ะชื่อก็น่ารักด้วย อืมเดี๋ยวเบิร์ดจะตั้งชื่อว่าซีอิ๊วด้วยแหละ โหซีอิ๊วอืมใช่อ่ะ อ๋อแต่ไงก็ยังไม่หายอิจฉา นี่ไม่ว่าหลังเธอถ่ายแฮมสเตอร์มาโชว์ได้ไหมอ่ะถ่ายลงไลน์แล้วอะเธอมีไลน์เราไหม ไม่เราไม่มีมือถืออ่ะ ขอยืมมือถือแม่เธอดิ ไม่แม่ฉัน ก็ไม่ให้ยืมมือถือ พ่อเธออะ พ่อฉันเวลาใช้อะไรก็ใช้แต่โทรศัพท์บ้าน พี่เธอ พี่ฉันมี พี่คนที่สามอะเหรอเออใช่แอนนี่ทรู แอนนี่ทรูแอนนี่ทรี แอนนิทรีแอนนิทรีใช่ไหมพี่คนที่สามอะ ใช่แอนนิทรีพี่แอนนิทรีน่ะเขาไปอยู่ต่างประเทศเขามีมือถือนะ จริงดิแล้วเธอเคยอิจฉาเขาไหม เคยแต่ว่าแบบก็มากแล้วนะ ฉันก็รอเขาเขาบอกว่าเดือนหน้าเขาจะมาหาฉันด้วย เฮ้ยพาพี่เธอไว้วันหลังพาพี่เธอมาบ้านนิชากับ บ้านนิชาดิ ได้ เฮ้ยคุณผู้ชมดูไปดูมาเหมือนพี่นิชากำลังเล่าเรื่องของตัวเองไม่ค่อยอิจฉาเท่าไหร่นะ ฉันว่าพี่นิชากับพี่พิชาน่าจะอิจฉาเขามากกว่าเลี้ยงแฮมสเตอร์ อืม นั้นเรื่องนี้ก็งงแล้วอ่ะใครไม่งงก็คอมเมนต์มาด้วยนะ ถามได้เนาะ <laughs> พี่กาก็อยากถามอะเนาะงั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะไปไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเราก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนี้นะก็เก็ตถึงนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ปิ้ว